การทำลาย การควบคุม ความเป็นจริง เหตุและผล ไม่อาจใช้ได้เมื่ออยู่ต่อหน้า SCP หมายเลขนี้ SCP หมายเลข 2747 แม่มด ผู้ที่มีพลังราวกับเป็นนักเขียน เธอจะมีพลังและเรื่องราวเป็นยังไง ก็ลองไปฟังดูได้เลยครับ เรื่องราวของ SCP-2747 จะแบ่งออกเป็น 3 เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่โดน SCP-2747 เล่นงานครับ โดยเหยื่อรายที่ 1 นั้น เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่สำนักข่าวแห่งหนึ่ง ที่ค้นพบสื่อที่ไม่มีอยู่จริง ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะตามองค์กร SCP มาให้ตรวจสอบนะครับ จนองค์กร SCP รู้ว่าเป็นฝีมือของ SCP-2747 ก่อนที่ SCP-2747 นั้นจะทำการกลืนกินความทรงจำของชายผู้นั้นไป จนทำให้องค์กร SCP Foundation ได้ตระหนักถึงอันตรายของ SCP ตัวนี้ SCP Foundation จึงได้ใช้เครื่องมือลบความทรงจำของคนในสำนักพิมพ์นี้ทั้งหมดไป เพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล SCP ต่อสาธารณชนนั่นเองครับ โดยเหยื่อคนที่ 2 นั้น เธอเป็นผู้หญิงที่ออกมาจากโลกนักเขียนนะครับ เธอได้ใช้ไฟล์ที่ได้มาจากองค์กร SCP Foundation หรือคือเธอไปแฮ็กมานั่นแหละ เพื่อจะแฮ็กข้อมูลหาข้อมูลของ SCP-2747 นะ ก่อนจะถูก SCP หมายเลขนี้ฆ่าทิ้งไป แล้วเธอก็ตื่นขึ้นมาจากฝันนะครับ หรือก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเหยื่อคนที่2เนี่ยมันเป็นแค่ความฝันนะครับ เหยื่อคนที่ 3 เธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พยายามใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อค้นหาความเป็นจริงของโลกและจักรวาลและทุกสรรพสิ่งนะครับ ก่อนที่เธอจะไปเจอกับมิติที่ SCP-2747 อยู่นะ ก่อนที่ SCP หมายเลขนี้จะทำการลบความทรงจำของเธอไปครับ เคยมีครั้งหนึ่งที่ SCP-2747 ได้สู้กับ Scarlet King ก่อนที่ Scarlet King จะถูกขังในหอคอยที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของคนที่สนใจในเรื่องราวแห่งนี้ แล้ว Scarlet King จึงได้รู้ว่าตัวเองเป็นแค่หมากของ SCP-2747 เท่านั้น หรือก็คือการที่ Scarlet King ถูกขังเอาไว้ในหอคอยแห่งนี้นั้น เป็นแผนการของ SCP-2747 อยู่แล้วครับ เหตุการณ์ต่อมา SCP-2747 ได้บุกเข้าไปยังโลกของ Ghostbuster ก่อนที่จะเจอกับ SCP-5875 SCP-5875 ได้ทำการเรียกนักวิจัยมา นักวิจัยได้เดินทางกลับไปที่โลกเพื่อลบความทรงจำของทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้ SCP-2747 กลับมาที่โลกของพวกนักวิจัยได้อีก แล้ว SCP-5875 ก็ได้ทำการเอาชนะ SCP-2747 ไปนะครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวของ SCP-2747 นะ แบบย่อๆนะครับ SCP-2747 จะมีรูปร่างเหมือนกับพีระมิดทรงสูงที่มีเขางอกออกมาที่รูปทรงของเขาจะเหมือนกับต้นกระบองเพชร ตรงตัวของพีระมิดนั้นจะมีรูปเหมือนกับมนุษย์ผู้หญิงที่มีท้องเป็นปากอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีการดีไซน์ร่าง fan-made ที่แยกออกมาจากพีระมิดแห่งนี้เป็นมนุษย์ผู้หญิงใส่ชุดสีดำผมเป็นกระบองเพชรนะครับ ซึ่งเธอจะไม่มีหน้านะ แต่ใน fan-made จะมีการวาดหน้าของเธอขึ้นมาให้เธอนะครับ ถือได้ว่าเป็นรูปร่างที่ผมว่าสวยแล้วก็แหวกแนวดีเหมือนกันนะ SCP หมายเลขนี้นะครับ พลังและความสามารถของ SCP-2747 ความสามารถในการจัดการความทรงจำ SCP-2747 สามารถที่จะลบความทรงจำของใครที่ไหนก็ได้ เขาใช้พลังนี้ในการลบความทรงจำของตัวเองในหัวสมองของผู้อื่นได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยสาวมาถึงตัวเองนะครับ ความสามารถในการจัดการความว่างเปล่าทำให้เธอสามารถที่จะควบคุมความว่างเปล่าทั้งหมดได้ดั่งใจนึกโดยไม่สนใจขนาดอันไร้ขีดจำกัดของความว่างเปล่าเลยก็ว่าได้ครับ ความสามารถในการแทรกแซงเรื่องราว SCP-2747 นั้น เป็นตัวละครระดับนักเขียนทำให้เธอสามารถเข้าแทรกแซงระดับที่ต่ำกว่าได้ทั้งหมด รวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่อยู่ในมือของผู้สร้างเรื่องอื่นๆเช่นกัน อย่างเช่น ถ้าเธอเข้าไปในเรื่องที่มีสเกลสูงสุดอยู่ที่จักรวาล เธอก็จะเป็นตัวตนระดับจักรวาลที่ทำได้ทุกอย่างภายในเรื่องราวนั้นๆ ทั้งในแง่ของการสร้างทำลายควบคุมนะครับ ถ้าเกิดเรื่องราวที่เธอเข้าไปเป็นระดับ multiverse เธอก็จะเป็นตัวตนระดับ multiverse ที่สามารถที่จะสร้างทำลายควบคุมได้ทุกอย่าง ภายในเรื่องราวนั้นๆนั่นเองครับ นั่นก็เท่ากับว่า SCP-2747 นั้นจะกลายเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดภายในเรื่องราวนั้นๆ นั่นเองครับ การเขียนทับเรื่องราว SCP-2747 สามารถเขียนทับเรื่องราวภายในเรื่องที่เธอเข้าไปแทรกแซงได้ทั้งหมดราวกับว่าตัวเธอนั้นเป็นนักเขียนของเรื่องนั้นๆเลยก็ว่าได้ครับ เธอสามารถเขียนเรื่องราวย้อนหลังไปยังอดีตหรืออนาคตก็ได้เช่นกัน เธอยังสามารถที่จะควบคุมเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบให้เกิดขึ้นตามที่ตัวเองต้องการได้ดั่งใจนึกเลย ราวกับว่าเรื่องราวที่เธอเข้าไปนั้นเป็นเรื่องของตัวเองอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นตัวละครที่โหดแล้วก็อันตรายมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเธอเป็นตัวร้ายเนี่ยแทบจะไม่มีตัวละครไหนเอาชนะเธอได้เลยนะครับ ความสามารถในการสร้างอวตาร SCP-2747 นอกจากจะแทรกแซงเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างอิสระแล้ว SCP-2747 ยังสามารถสร้างร่างอวตารของตัวเองขึ้นมาได้อีกด้วยครับ เขาสามารถที่จะสร้าง SCP ที่เป็น Scarlet King ขึ้นมาได้อย่างไม่จำกัดเลยครับ ใช่นะครับ SCP อย่าง Scarlet King เนี่ยถือได้ว่าเป็น SCP ที่แข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังมากๆ แต่ SCP-2747 นั้นเขาสามารถสร้างอวตารอย่าง Scarlet King ขึ้นมาสักกี่ร้อยกี่พันตัวก็ได้ เป็นตัวละครที่โหดมากๆเลย และก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Scarlet King ด้วย จะสร้างตัวละครที่มีพลังแบบอื่นๆ ก็ได้เช่นกัน เพราะว่า SCP-2747 นั้นมีพลังที่เหมือนกับนักเขียนนั่นเองครับ จุดอ่อนของ SCP-2747 จุดอ่อนของ SCP หมายเลขนี้นั่นก็คือ เธอไม่อาจที่จะลบความทรงจำของสิ่งมีชีวิตที่มีระดับสูงกว่าเธอได้ แล้วเธอก็ยังถูกจัดการได้ ถูกเปลี่ยนแปลง เขียนทับเรื่องราวของตัวเธอเองได้ จากตัวละครที่มีระดับสูงกว่าเธอนะครับ ซึ่งในที่นี้น่าจะหมายถึงตัวละครที่เป็นระดับนักเขียนเหมือนกับเธอนั่นเองครับ พูดง่ายๆ คือ ถึงแม้พลังของเธอจะเป็นพลังระดับนักเขียน แต่เธอก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ให้กับตัวละครอื่นเหมือนกันครับ และนี่ก็คือข้อมูลเรื่องราวแล้วก็พลังทั้งหมดของ SCP-2747 นะครับ เป็นตัวละครที่ผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ ทั้งในแง่ของการดีไซน์ เนื้อเรื่อง คอนเซปต์ของพลัง มีเอกลักษณ์แล้วก็ดูเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ SCP หมายเลขนี้ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ